สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยง กับข่าวความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ กับดิฉันสิริวัฒนากราประพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ มาเริ่มกันที่บอร์ด THAI ลงมติตั้งจักรกฤศ พาราพันธกุล รองประธานกรรมการคนที่สอง เป็นรักษาการแทนกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ มีผล สิบเอ็ด เมษายน หกสาม นางลักษณันลีลามณี เลขานุการบริษัท บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนหรือ THAI เปิดเผยว่ามติที่ประชุมคณะกรรมการบริษัท ครั้งพิเศษที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมชั้นสอง อาคารสำนักงานใหญ่ เลขที่ แปดสิบเก้า ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ซึ่งในการประชุมดังกล่าว คณะกรรมการบริษัทมีมติแต่งตั้งนายจักรกฤศ พาราพันธกุล รองประธานกรรมการคนที่สอง ดำรงตำแหน่งรักษาการแทนกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป มาต่อกันที่ SEG ระบุปิดสมุด สามสิบเอ็ด มีนาคม พบรายย่อยถือหุ้นสัดส่วนเพิ่มเป็น เจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องกับแผนให้ครบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนมีนาคม หกสามนายโชติพันธ์ พิชานนท์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเครือไทยโฮลดิ้งจำกัดมหาชนหรือ SEG เปิดเผยว่าขอเรียนแจ้งความคืบหน้าของการกระจายการถือหุ้นรายย่อย โดยอ้างอิงจากการปิดสมุดทะเบียนล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา พบว่าบริษัทมีสัดส่วนของผู้ถือหุ้นรายย่อยเป็นร้อยละ เจ็ดจุดสามห้า ของทุนชำระแล้วของบริษัทซึ่งสอดคล้องกับแผนการดำเนินงานการเรื่องกระจายหุ้นเพื่อเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นรายย่อย ให้ครบร้อยละ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ของทุนชำระแล้วของบริษัทภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ได้แจ้งไว้ก่อนหน้า ความคืบหน้าแผนการขจัดความขัดแย้งทางผลประโยชน์กับบริษัทอินทรประกันภัยจำกัดมหาชนหรืออินชัวร์ บริษัทได้ทำคำเสนอหลักซื้อหลักทรัพย์ทั้งหมดในอินชัวร์ผ่านบริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัดซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่บริษัทถือหุ้นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า โดยได้ทำการยื่นแบบประกาศเจตนาในการเข้าถือหลักทรัพย์เพื่อครอบงำกิจการในหุ้นสามัญทั้งหมดของอินชัวร์ต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและอินชัวร์ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา และ THANI แจ้งไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการพัฒนาที่มีนัยสำคัญในการดำเนินธุรกิจหลังราคาหุ้นร่วง นายโกวิท รุ่งวัฒนโสพล ประธานคณะกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการ บริษัทราชธานีลีสซิ่งจำกัดมหาชนหรือ THANI เปิดเผยว่าตามที่บริษัทราชธานีลีสซิ่งจำกัดมหาชน ได้รับการสอบถามจากนักลงทุนและนักวิเคราะห์หลักทรัพย์เกี่ยวกับราคาหุ้นของบริษัทที่ปรับตัวลงจากข่าวที่บริษัทมีตราสารหนี้ที่จะครบกำหนดภายในปีนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท อย่างไรก็ตามบริษัทได้มีการออกตราสารหนี้ระยะยาวเพื่อรองรับตราสารหนี้ที่จะครบกำหนดในไตรมาสที่หนึ่งที่ผ่านมาแล้วกว่า หกพัน ล้านบาท ทั้งนี้บริษัทมีแผนรองรับสำหรับการออกตราสารหนี้เพื่อทดแทนตราสารหนี้ที่จะครบกำหนดและมีวงเงินกับสถาบันการเงินต่างๆเพื่อรองรับการดำเนินธุรกิจตามปกติอย่างเพียงพอ บริษัทขอเรียนชี้แจงสถานการณ์ณปัจจุบันว่าบริษัทยังคงดำเนินกิจการตามปกติทั้งนี้บริษัทไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการพัฒนาที่มีนัยสำคัญในการดำเนินธุรกิจของบริษัทนอกเหนือไปจากสิ่งที่บริษัทได้เปิดเผยต่อสาธารณชนแล้ว และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ